ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นผลไม้ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า ฝันเห็นผลไม้ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าเนี่ย แปลได้ว่าท่านมีเกณฑ์จะได้เนื้อคู่ เป็นคนรวยมาก ช่วงเนี้ยคุณน่ะเสน่ห์แรงมาก ช่วงเนี้ยคุณน่ะเสน่ห์แรงมาก จะมีเพศตรงข้าม จะมีเพศตรงข้ามที่ฐานะมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามาติดต่อ มาตามจีบคุณ คุณมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นคนร่ำรวย คนที่แต่งงานแล้วท่านมีเกณฑ์จะได้ลูกสาวค่ะ ช่วงนี้คุณควรจะระมัดระวังสุขภาพไว้หน่อย มีเกณฑ์ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเสน่ห์แรงมาก มีคนมาหลงเสน่ห์ มีคนมาปลาบปลื้ม มีคนมาชอบ มีคนมาหลงเสน่ห์คุณเนี่ย เยอะมากนะคะ มีคนมาหลงเสน่ห์คุณเยอะมาก หลังจากเนี้ย หลังจากนี้คุณก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องหน้าที่การงาน มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ มีดวงจะได้แฟนที่ฐานะมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ท่านโชคดี เลขนำโชค ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด